เฉลยเล้ว ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความสวยหล่อของว่าที่บ่าวสาวหญิงรฐา-ตุลย์ ในบรรดา makeup artist แถวหน้าของเมืองไทยชื่อของน้องฉัตรฉัตรชัยเพียงอภิชาติ ถือว่าเป็นรายชื่ออันดับต้นๆด้วยวัยเพียง 34 แต่น้องฉัตรกลายเป็นช่างแต่งหน้าคิวทองที่ได้รับฉายาว่า ช่างแต่งหน้าฝีแปรงมหัศจรรย์ เพราะไม่ว่าจะลงฝีแปรงแต้มแต่งบนใบหน้าของใคร คนคนนั้นก็จะได้ความสวยงามเป็นผลตอบแทน นั่นจึงไม่น่าแปลกใจว่าชื่อของน้องฉัตรกลายเป็นที่ต้องการของเหล่าดารา นักแสดงนางแบบทั่วประเทศ อย่างล่าสุดน้องฉัตรได้มีโอกาสแต่งหน้าให้กับหญิงรฐาและตุล บอกเลยว่าลุคนี้มีแต่คนชื่นชมในความสวย เพราะทั้งหน้าและผมน้องฉัตรก็บรรจงทำออกมาอย่างตั้งใจ เลงโฉมให้ว่าที่บ่าวสาวหญิงตุลออกมาดูดีสวยหล่อที่สุด